Ride Along ภาค สอง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอีกหนึ่งปีต่อมา หลังจากการผจญภัยครั้งก่อน และคราวนี้เบนก็ได้เรียนจบและเข้ามารับราชการตำรวจแบบเต็มตัว โดยมีความใฝ่ฝันที่จะก้าวไปเป็นตำรวจสืบสวนแบบว่าที่พี่เขยของเขา และขณะที่กำลังวางแผนแต่งงานกับแองเจล่า เบนก็ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติงานร่วมกับเจมส์โดยเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือการทลายแก๊งค้ายาที่ไมอามีและสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาคแรกมาก่อน ก็สามารถไปตามกันได้ โดยผมก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูมาแล้ว เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยภาค สอง กับ Pug Studio ได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่งานปาร์ตี้บนเรือของโป๊ปนักธุรกิจรายใหญ่ที่กำลังปาร์ตี้กัน โดยที่มี เอ เจ เป็นมือแฮกเกอร์ให้กับโป๊ป พอโป๊ปเข้ามาพวกเขาก็คุยเรื่องงานที่กำลังทำกันอยู่ และตอนนั้น เอ เจ ก็ดักฟังโป๊ปคุยโทรศัพท์กับกิฟฟินที่เป็นผู้บัญชาการท่าเรือของไมอามีซึ่งโป๊ปก็บอกว่ากิฟฟินติดเงินเขาอยู่หนึ่งล้านดอลลาร์เนื่องจากเรือเขาโดนจับ แต่ว่ากิฟฟินก็บอกว่าที่เรือของโป๊ปโดนจับนั้นเพราะว่าเขาไม่จ่ายเงิน แต่ตอนนั้นพอกิฟฟินหันหลังไป เขาก็เจอกับคนของโป๊ปที่กำลังมายิงเขา โดยที่มีโป๊ปยืนมองกิฟฟินอยู่ไกลๆ พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องจัดการกิฟฟินทิ้งทันที และโป๊ปก็ได้ให้ลูกน้องหาต่อว่าใครเป็นคนเอาเงินเขาไป พร้อมกับให้จัดการฆ่ามาทิ้ง พูดจบเขาก็โยนโทรศัพท์ทิ้งลงน้ำไป ซึ่งด้าน เอ เจ ที่ดักฟังอยู่นั้นก็ทำให้เขาถึงกับสะดุ้งและรีบถอดหูฟังออกทันที และตอนนี้ที่แอตแลนตาก็มีปาร์ตี้ที่ทอยได้จัดขึ้น และงานนี้เจมส์และคู่หูคนใหม่ของเขาเมฟิลก็ได้แฝงตัวเข้ามาเพื่อรอซื้อยากับทอย และในครั้งนี้เบนก็ทำได้แค่นั่งดูทั้งคู่ทำงานจากกองเพราะว่าเขาเพิ่งเรียนจบมาใหม่ แต่ว่าเบนนั้นก็ไม่อยากนั่งอยู่นิ่งๆนะครับ ส่วนทางด้านเจมส์และเมฟิลก็ลงจากรถและเดินเข้าไปหาทอยเพื่อถามซื้อของกัน และขณะที่ทั้งคู่จับมือกันนั้นทอยก็ได้เอาปืนมาจ่อเจมส์ไว้ ซึ่งเบนที่เห็นแบบนั้นเขาก็จะเข้าไปช่วย แต่เมฟิลก็ไม่ให้มา แต่มันก็ไม่สามารถห้ามเบนได้ ซึ่งเบนก็ได้ขับรถเข้ามาอย่างเท่จนทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา และพอเบนลงจากรถเบนก็ได้กวนตีนทุกคนจนทำให้ลูกน้องของทอยเริ่มหัวร้อนกันขึ้นมา แต่ขณะที่เบนกำลังกวนอยู่นั้น เขาก็เผลอทำตาตำรวจหลุดออกมาจากกระเป๋า ซึ่งมันก็ทำให้คนของทอยรู้นะครับว่าเบนเป็นตำรวจ เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากกระหน่ำยิงใส่กัน จนทำให้เมฟิลโดนยิงเข้าที่แขนอย่างจัง และตอนนั้นทอยก็รีบขึ้นรถและขับหนีออกไป ซึ่งเจมส์ก็พยายามยิงล้อรถเพื่อสกัดเอาไว้ ก่อนที่เบนจะคว้าปืนจากเมฟิลแล้ววิ่งตามรถของทอยไป ส่วนทางด้านเจมส์ก็ได้วิ่งขึ้นมาดักรถของทอยเอาไว้ และเขาก็ได้กระโดดไปเกาะรถเพื่อเปิดประตูเข้าไป ซึ่งทอยได้เห็นแบบนั้น เขาก็พยายามหักรถเพื่อให้เจมส์หล่นลงมา แต่ว่าเจมส์ก็สามารถเกาะไว้ได้ ก่อนที่เขาจะพยายามแย่งปืนกัน จนทำให้ปืนลั่นใส่กระจก แต่ว่าตอนนั้นรถก็กำลังจะตกตึก เบนเลยรีบตะโกนบอกไป จนทำให้เจมส์สามารถโดดลงมาได้ทัน และปล่อยให้รถตกลงตึกไปพร้อมกับทอย ก่อนที่พวกเขาจะลงมาดูและจับกุมทอยเอาไว้ พร้อมบอกไปว่าทอยยิงเพื่อนเขานั่นก็คือเมฟิล ซึ่งเจมส์ที่โมโหเขาก็ได้กระชากสร้อยจากคอของทอยออกมา ซึ่งสร้อยนั้นมันก็เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับเช้าวันต่อมาที่สถานีตำรวจแอตแลนตาเบนก็เอาดอกไม้มาเยี่ยมเมฟิลด์เพราะว่าเบนนั้นทำให้เมฟิลด์โดนยิงแต่ว่าเจมส์เนี่ยก็บอกให้เบนเอาไปทิ้งนะครับเขาเลยเอาไปให้คนที่เดินผ่านมาก่อนที่ทั้งคู่จะถามเกี่ยวกับแฟลชไดรฟ์อันนั้นว่าได้ข้อมูลอะไรบ้างแต่มันก็ไม่สามารถดูได้เพราะว่ารหัสมันหนาแน่นมากแต่ก็โชคดีที่เขาได้เจอกับ เอ เจ ที่เป็นแฮกเกอร์ที่สามารถแฮกข้อมูลได้และขณะที่บุ๊กและเจมส์กำลังคุยกันนั้นบุ๊กก็มีเวลาให้ สองถึงสาม วันที่เจมส์จะหาข้อมูลให้ได้เจมส์เลยบอกไปว่าเขานั้นเจอคนที่ไมอามีที่สามารถเข้ารหัสนี้ได้และเขาก็ขอเวลาแค่สองวันบุ๊กเลยให้เจมส์ไปหาทีมมาจัดการเรื่องนี้ซึ่งตอนนั้นเบนก็พยายามเสนอตัวแต่ว่าเจมส์ก็ปฏิเสธเพราะว่าเขาจะลุยเดี่ยวและงานนี้ก็พลาดไม่ได้เพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบพูดจบเจมส์ก็เดินออกไปซึ่งเบนเนี่ยก็เดินตามเจมส์ออกมานะครับและถามเจมส์ไปว่าทำไมเจมส์ถึงไม่หนุนเขาและเราก็เป็นครอบครัวกันแล้วแต่เจมส์ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันและเบนก็ยังเป็นมือใหม่แต่ว่าเบนเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะว่าเขาอยากพิสูจน์ให้บุ๊กและคนอื่นเห็นว่าเขาเป็นนักสืบได้แต่ว่าเจมส์เนี่ยก็ยังปฏิเสธอยู่ดีพร้อมบอกให้เบนช่วยแองเจล่าเรื่องงานแต่งในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้แต่ไม่ว่าจะยังไงเบนก็พยายามจะทำงานนี้ให้ได้ก่อนที่เจมส์จะขับรถออกไปส่วนทางด้านเบนตอนนี้พอกลับมาถึงบ้านเขาก็อารมณ์เสียมากเขาเลยมาลงกับเกมแต่ว่าเขาก็แพ้นะครับเขาเลยเดินมาดูแองเจล่าและคอรีซึ่งคอรีก็คือ organizer งานแต่งของทั้งคู่ซึ่งมันก็ทำให้เบนเนี่ยเหมือนจะน้อยใจนิดหน่อยที่ทั้งคู่นั้นคุยเรื่องแต่งงานกันโดยที่ไม่มีเขาจนทำให้คอรีต้องมาเถียงกับเบนซึ่งแต่ละคนนั้นก็ต่างปีนขึ้นโต๊ะเพื่อเบ่งใส่กันโดยที่มีแองเจล่าคอยห้ามไว้แต่เบนก็ไม่ฟังจนเขาถูกพัดลมเฉี่ยวหัวตกลงมาคอรีที่เห็นแบบนั้นเธอเลยยอมกลับไปก่อนที่เบนและแองเจล่าจะได้มาคุยกันเพราะว่าเธอนั้นอยากให้เบนอยู่เฉยๆและให้คอรีเป็นคนจัดการเรื่องแต่งงานก่อนที่แองเจล่านั้นจะเปิดประตูห้องน้ำออกมาพร้อมกับชุดตำรวจสาวสุดเซ็กซี่แต่พอเบนหันไปเห็นก็ทำให้เขานั้นต้องหยุดคุยเรื่องแต่งงานกันแต่ระหว่างที่แองเจล่ากำลังสร้างบรรยากาศอยู่นั้นเบนก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนและพอเขาออกมามันก็ทำให้แองเจล่าเนี่ยหมดอารมณ์ไปแล้วนะครับแองเจล่าเลยโทรไปหาพี่ชายของเธอและบอกกับเจมว่าเธออยากให้ช่วยเรื่องแต่งงานซึ่งเจมก็คิดว่าน้องสาวจะโทรมาเรื่องที่เขาจะไม่พาสาวไปงานแต่งเธอแต่มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะเธอดันบอกว่าเบนอยากไปไมอามีด้วยแต่ว่าเจมไม่พาไปซึ่งเจมที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ปฏิเสธและตัดสายไปก่อนที่เจมจะขึ้นรถและบ่นกับตัวเองก่อนที่เขาจะนึกอะไรดีๆขึ้นได้และในขณะที่แองเจล่ากำลังอ่านหนังสืออยู่นั้นเบนก็ได้หลับไปแล้วสักพักก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นแองเจล่าเลยปลุกเบนเพื่อให้ไปเปิดประตูซึ่งคนที่มานั้นก็คือเจมส์นะครับซึ่งเจมส์ก็ได้มาหาทั้งคู่ที่บ้านเพื่อมาบอกว่าเขาจะพาเบนไปไมอามีด้วยและจะไปในห้านาทีนี้ซึ่งมันก็ทำให้เบนเนี่ยตกใจและดีใจมากเขาเลยไปบอกแองเจล่าว่าเขาต้องไปไมอามี่กับเจมส์พร้อมกับจูบกันก่อนจะไปเปลี่ยนชุดและแองเจล่าก็ถามเจมส์ไปว่าทำไมถึงยอมให้เบนไป เจมส์เลยบอกว่าเบนนั้นไม่มีทางได้เป็นนักสืบและทุกคนในหน่วยก็รู้ดีแต่ว่าเบนก็อยากพิสูจน์และเขาก็ไม่อยากฟังเบนบ่นเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตเขาเลยให้เบนไปด้วยและก่อนไปแองเจล่าก็ได้บอกให้พี่ชายระวังตัวด้วยก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินทางไปไมอามี่กันพอมาถึงไมอามี่แล้วเจมส์ก็บอกกับเบนว่าต้องไปสถานีตำรวจไมอามี่ก่อนและห้ามทำงานหรือลงพื้นที่ก่อนจะบอกว่าเรามาที่นี่พอทั้งคู่ไปถึงเจมส์ก็บอกให้เบนรอเขาอยู่ที่นี่จากนั้นเจมส์ก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยของไมอามี่และบอกว่าเขาจะมาทำงานที่เขตนี้เพื่อสอบหาพยานและขณะที่เบนกำลังเล่นคอมอยู่นั้นเขาก็หันไปเห็นการบริจาคเงินของโป๊ปและขณะที่เบนกำลังหันลงไปมองที่โต๊ะและกำลังจะเปิดอ่านก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาและห้ามเบนแตะต้องหรือมองคอมของเธอซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่ามายานักสืบคดีอาชญากรรมของไมอามี่จนทำให้เบนนั้นถูกเธอหยิกแก้มเบนเลยเรียกหาเจมไปพอเจมมาเขาก็ได้ทำความรู้จักกับมายาก่อนที่เบนนั้นจะชวนเจมมาทำงานต่อนะครับและตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังไปที่บ้านของเอเจซึ่งเบนก็ถามเจมว่าแองเจล่าที่อยากรู้ว่าวันแต่งงานเจมจะพาใครมาด้วยเจมเลยบอกไปว่าไม่นิกกี้มินาจก็แพตตี้ลาเบลและเบนก็ยังได้บอกอีกว่าถ้าเขาทั้งสองคนแต่งงานกันเจมคงจะเหงาแน่นอนแต่เจมเนี่ยก็บอกให้เบนหยุดพูดนะครับไม่งั้นเขาจะยิงเลยทำให้เบนหยุดพูดแต่ว่าเขาก็ได้กวนกลับไปโดยการส่งข้อความไปแทนพอทั้งคู่มาถึงบ้านของเอเจเจมก็บอกให้เบนลืมสิ่งที่โรงเรียนตำรวจเคยสอนมาก่อนที่เจมนั้นจะเดินไปเคาะประตูส่วนด้านเบนก็เดินไปดูที่รั้วบ้านและก็เห็นว่าเอเจกำลังหนีไปแล้วซึ่งเบนก็ได้วิ่งไล่ตามไปแต่ว่าเจมก็ห้ามไว้แต่ว่าเบนก็ไม่ฟังนะครับแล้ววิ่งตามไปอยู่ดีและด้วยความที่เบนตัวเล็กเขาก็วิ่งตามเอเจไม่ทันส่วนด้านเจมตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นรถและขับตามไปส่วนทางด้านเอเจเขาก็มาเจอกับแทมโพลีนเขาเลยใช้มันเพื่อกระโดดข้ามรั้วไปซึ่งเบนที่เห็นแบบนั้นเขาก็ทำตามบ้างจนทำให้เบนนั้นกระโดดมาจนทำให้รั้วอีกบ้านพังจนทำให้เขาลงไปนอนกองกับรั้วบ้านเอเจที่เห็นแบบนั้นเลยใช้โอกาสนี้วิ่งหนีไปส่วนเบนก็รีบลุกแล้ววิ่งตามเข้าไปในบ้านของใครก็ไม่รู้จนทำให้เขาโดนเด็กต่อยไปที่เป้าเต็มๆจนทำให้เขาเกิดอาการจุกขึ้นมาแต่ว่าเขาก็ต้องรีบวิ่งตามเอเจไปแต่ว่าเบนนั้นก็ยังซวยอยู่ดีเพราะเขานั้นได้วิ่งมาเจอหมาดุอีกแต่เขาก็ได้หาจังหวะเพื่อวิ่งข้ามรั้วไปได้จนเขาเกือบจะตามเอเจทันอีกครั้งแต่ก็ตามไม่ทันเพราะว่าเบนดันกระโดดตกลงมาที่เล้าไก่เขาเลยต้องพยายามหาทางออกแล้ววิ่งตามไปส่วนทางด้านเอเจพอวิ่งมาถึงตลาดเขาก็วิ่งมาชนรถคันหนึ่งซึ่งรถคันนั้นก็คือรถของเจมเขาเลยรีบลงจากรถและเดินมาถามเอเจว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งคนแถวนั้นที่เห็นก็ต่างมามุงดูทั้งคู่นะครับเจมเลยบอกไปว่าเอเจคือเพื่อนเขาและพวกเขาก็แค่เล่นกันเลยทำให้คนที่มุงดูอยู่นั้นยอมเดินออกไป ซึ่งเจมส์ก็ถาม เอ เจ ไปว่าหนีตำรวจทำไม เอ เจ ก็บอกนะครับว่าเขาไม่รู้ว่าเจมส์และเบนเป็นตำรวจ และเขาก็ไม่เห็นตาตำรวจด้วย ซึ่งเจมส์ก็บอก เอ เจ ไปว่าเขานั้นแค่ต้องการคุยกับ เอ เจ เรื่องของทอย ซึ่ง เอ เจ ก็บอกว่าเขาจำทอยไม่ได้ เจมส์เลยบอกไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงต้องจับ เอ เจ เข้าคุกก่อนที่เบนจะได้วิ่งตามมา จากนั้นเจมส์ก็ได้จับ เอ เจ ขึ้นรถ และตอนนั้นเบนก็ได้พูดมาว่านี่คือโลกความจริง โลกที่จะแต่งงานแต่ไม่มีคนจัดงานปาร์ตี้ให้ ซึ่งมันก็คือความในใจของเบน เอ เจ ที่ได้ยินแบบนั้นเลยถามว่าแต่งงานหรอ ซึ่ง เอ เจ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะคุยเรื่องแต่งงานของเบน แต่ว่า เอ เจ เนี่ยก็ได้พูดถึงเวลาที่เบนกับน้องสาวของเจมมีอะไรกัน ซึ่งมันก็เหมือนจะทำให้เจมไม่พอใจ เขาเลยเบรกรถกระทันหัน และตอนนั้น เอ เจ ก็ได้บอกไปว่าเขามี master code คีย์ลับที่ใช้ยามฉุกเฉิน ซึ่งมันก็อันตรายเกินกว่าจะเก็บไว้กับตัวเองได้ แต่ว่าเขานั้นก็ได้เก็บไว้ที่คลับแห่งหนึ่ง และ เอ เจ ก็ได้บอกไปว่าเขาจะเข้าไปเอามาให้ แล้วพวกเราจบกัน และตอนนี้พวกเขาก็มาที่คลับที่เก็บรหัสของ เอ เจ เอาไว้ และ เอ เจ ก็ได้บอกให้ทั้งคู่สนุกกับที่คลับแห่งนี้ และตอนนั้นเจมก็ได้บอกไปว่าถ้า เอ เจ หนีไปเป็นความผิดของเบน ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเบนเนี่ยกำลังสนุกกับปาร์ตี้คืนนี้อยู่นะครับ พอเจ้าของคลับเข้ามาเขาก็เห็นว่า เอ เจ กำลังโดนกระชากอยู่ และตอนที่กำลังสนุกกันอยู่นั้น เอ เจ ก็ได้ชวนเจมดื่มให้กับเบน ซึ่งเจมก็ยอมนะครับ และพอถึงเวลาเที่ยงคืนก็เป็นจังหวะที่ทุกคนลุกขึ้น เอ เจ เลยใช้จังหวะนี้เพื่อหนีไป จนเจมองไปเห็นว่า เอ เจ ได้หนีไปแล้ว แต่ว่าเจ้าของคลับเนี่ยก็ได้จับตัว เอ เจ ไว้ และจะยิง เอ เจ ทิ้ง ก่อนที่เบนจะกระโดดเข้ามาใส่จนทำให้ปืนลั่น เลยทำให้ทุกคนในงานนั้นต่างพากันหมอบลงเพื่อหลบกระสุนกัน ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะได้เปิดฉากกระหน่ำยิงใส่กัน ซึ่งเบนก็บอกนะครับว่าทุกครั้งที่เข้าคลับเขาต้องเจอปัญหาตลอดเลย พร้อมกับบอกให้เจมหยุดยิง เพื่อที่เขานั้นจะทำการนับกระสุน พอกระสุนหมดเบนก็บอกให้เจมลุกขึ้น แต่ว่าเขาก็ไม่เจอใคร เบนที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้วิ่งตามไป แต่เขาก็นึกขึ้นได้ว่า เอ เจ อยู่ตรงนั้น แต่พอเขากลับไปดู เอ เจ ก็ได้หายไปแล้ว สักพักตำรวจที่ทราบเรื่องก็ได้มาที่คลับทันที ก่อนที่เจมจะเดินมาบอกว่ามันไม่มีโค้ดคีย์ลับในเซฟ ซึ่งมันก็หมายความว่า เอ เจ หลอกเจมกับเบนนะครับ ก่อนที่เจมจะถามเบนไปว่าเป็นอะไรไหม พร้อมก็บอกเบนไปว่าเบนทำงานนี้ไม่ไหว และเบนก็ไม่มีความพร้อมมากพอ และไม่นานมายาก็เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจมเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ซึ่งมายาก็บอกนะครับว่าคดีนี้เธอดูอยู่ ซึ่งเธอก็คิดว่าคนทำอาจจะเป็นคนเดียวกัน และคนที่โดนยิงนั้นก็คือผู้บัญชาการท่าเรือของไมอามี และเรื่องนี้มันก็น่าจะเกี่ยวข้องกันด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เจมส์สงสัยนะครับว่าทำไมต้องจ้างมือปืนมายิงแฮกเกอร์ ซึ่งเบนที่ได้ยินแบบนั้นเขาเลยบอกว่ามันน่ารำคาญ ก่อนที่เบนจะได้พูดขึ้นมาอีกว่าเจมส์นั้นน่าจะควงมายาไปงานแต่งของเขา แต่เจมส์ที่รำคาญเขาก็บอกให้เบนหยุดพูด และให้เข้าไปรอเขาในรถ ซึ่งเบนก็ยอมไป แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ได้กลิ่นไหม้ก่อนที่เจมส์จะรีบดึงเบนออกมา ไม่นานรถของพวกเขาก็ได้เกิดระเบิดขึ้น ก่อนที่เบนและเจมส์จะได้ดูข่าวเรื่องที่ผู้บัญชาการท่าเรือถูกยิง และตอนนี้ทางการก็ได้แต่งตั้งชาวเป็นผู้บัญชาการท่าเรือคนใหม่ขึ้นมา สักพักก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยเดินเข้ามาบอกทั้งคู่ว่าเขาผิดหวังที่พาทั้งคู่เข้ามาจนทำให้เกิดการยิงกันขึ้นแถมยังมีเหตุการณ์รถระเบิดขึ้นอีกซึ่งเขาก็ได้คุยกับบรูคแล้วและเขาก็อยากให้เบนและเจมส์กลับไปสักพักเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นซึ่งนั่นก็คือเสียงโทรศัพท์ของ เอ เจ ที่เบนลืมคืนไปให้ตอนนี้เขาถ่ายรูปให้กับ เอ เจ ที่ขับและคนที่โทรมานั้นก็คือชาชาซึ่งเธอก็น่าจะเป็นแฟนของ เอ เจ นะครับตอนแรกพวกเขาก็จะโทรไปหาชาชาแต่ว่าเจมส์ก็บอกว่ามันเสี่ยงเกินไปเจมส์เลยให้เบนไปหาดูเบอร์ที่ทำงานของเธอแทนซึ่งมันก็มีนะครับเจมส์เลยตัดสินใจว่าจะไปที่ทำงานของเธอส่วนทางด้านมายานั้นเธอก็เอาเศษระเบิดจากรถของเจมส์ไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจให้ก่อนที่เจมส์นั้นจะขอรถใหม่กับเธอไปซึ่งมายาเนี่ยก็จัดหารถคันใหม่มาให้นะครับและตอนนั้นแองเจล่าก็โทรมาเรื่องงานแต่งว่าเธอจัดการหมดแล้วซึ่งเบนก็บอกว่าเขาไปงานแต่งแน่นอนซึ่งคอรีที่ได้ยินก็รีบคว้าโทรศัพท์และต่อว่าเบนทันทีที่เบนนั้นออกจากเมืองสัปดาห์หนึ่งก่อนแต่งงานซึ่งเบนเนี่ยก็บอกให้คอรี่เคารพเขานะครับแต่เธอก็บอกให้เบนทำตัวให้น่าเคารพก่อนก่อนที่ทั้งคู่จะทะเลาะกันและตัดสายไปซึ่งระหว่างปฏิบัติภารกิจเจมส์ก็บอกให้เบนตั้งใจก่อนที่ทั้งคู่จะมาหาชาชากันต่อและพอชาชาเดินมาเธอก็บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้ว่าเอเจอยู่ไหนและถึงรู้เธอก็ไม่บอกเจมส์เลยบอกไปว่าเอเจกำลังจะโดนฆ่าแต่เธอก็ไม่เชื่อนะครับเบนจึงพยายามบอกกับชาชาไปว่าเธอนั้นไม่ใช่แฟนคนเดียวของเอเจและยังบอกอีกว่าเอเจนั้นไม่ให้ความสำคัญกับชาชาเลยและชื่อของชาชายังอยู่คนสุดท้ายอีกด้วยพอชาชาได้ยินแบบนั้นเธอก็ยอมบอกนะครับว่าเอเจได้ขโมยเงินมาแต่เธอก็ไม่รู้ว่าเอเจขโมยเงินมาจากใครสักพักมายาก็โทรมาบอกว่าอลอนโซได้เบาะแสจากการระเบิดแล้วส่วนทางด้านฝั่งเจมส์ก็ได้เบาะแสของเอเจแล้วเช่นกันเบนที่เห็นแบบนั้นก็แซวเจมส์ไปว่าเมมเบอร์ของมายาไว้แล้วหรอแถมยังมีอีโมจิยิ้มด้วยซึ่งมันก็ทำให้เจมส์เนี่ยดูเขินนิดหน่อยนะครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะออกมาจากที่ทำงานของชาชาและรีบโทรไปหาทางด้านเอเจซึ่งเจมส์ก็ได้คว้าโทรศัพท์ไปคุยเพื่อบอกให้เอเจมอบตัวไม่งั้นนายอาจจะโดนฆ่าได้และตอนนี้เอเจก็เหลือเพียงแค่เจมส์และเบนแล้วก่อนที่เจมส์นั้นจะโยนโทรศัพท์ให้เบนและเบนก็ได้คุยกับเอเจต่อเพื่อบอกว่าจะส่งเวลาและสถานที่ให้ก่อนจะตัดสายทิ้งไปส่วนทางด้านโป๊ปตอนนี้เขาก็มาที่ท่าเรือและคุยกับมือปืนของเขาเรื่องของ เอเจที่ขโมยเงินเขาไปซึ่งตอนนี้เรื่องของโป๊ปก็กำลังจะถูกเปิดโปงพร้อมกับถามเรื่องเงินที่โอนไปเนื่องจากโป๊ปนั้นได้เอาเงินดันผบ.คนใหม่ของท่าเรือไมอามี่ขึ้นมาและตอนนี้ผบ.ของท่าเรือไมอามี่คนใหม่ก็มาดำรงตำแหน่งต่อแล้วพอโป๊ปรู้แบบนั้นเขาก็ได้ลงเรือไปส่วนทางด้านเบนและเจมส์ตอนนี้เขาก็ได้สถานที่และเวลาจาก เอ เจ แล้วก่อนที่เจมส์นั้นจะลงไปหา เอ เจ แต่ว่าตอนนั้น เอ เจ ก็โทรมาและสั่งให้เบนทำนู่นนี่นั่นเพราะเขาจะดูว่ามีใครตามเบนมาไหม และ เอ เจ ยังให้เบนค้นถังขยะเพื่อหยิบเศษอาหารขึ้นมากินอีกด้วย ซึ่งเบนก็ต้องทำตามนะครับ พอ เอ เจ เห็นแบบนั้นเขาก็เดินมาหาเบนก่อนที่ทั้งคู่จะขึ้นรถไปกับเจมส์ซึ่งเจมส์ก็ได้บอกกับ เอ เจ ว่าตอนนี้มีคนพยายามจะมาฆ่าพวกเขาทั้งสองคน และให้ เอ เจ นั้นบอกข้อมูลทุกอย่างมาให้หมด แต่ว่า เอ เจ เนี่ยก็บอกไปหมดแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีคนขับรถตามมา ซึ่งเจมส์ที่เห็นแบบนั้นเขาก็พยายามขับหนี ก่อนที่เบนจะหยิบปืนขึ้นไปยิงพวกมัน แต่ว่าเจมส์ก็ห้ามไว้ และให้เบนสลับมาเป็นคนขับแทนเขา และตอนที่ขับรถเบนก็ได้โชว์ skill ขับรถข้ามพุ่มไม้จนสามารถหนีพวกนั้นมาได้ แต่พวกมันก็ยังพยายามขับรถตามมา จนรถของพวกมันชนเข้ากับรถที่จอดอยู่ข้างทาง โดยที่มีเจมส์คอยยิงสกัดพวกนั้นเอาไว้ จนทำให้พวกเจมส์สามารถหนีรอดออกมาได้ และพวกเขาก็ได้มาหลบที่ safe house ซึ่งที่นี่ก็เป็นบ้านของอลอนโซ คนที่ตรวจหาระเบิดให้กับรถพวกเขา ซึ่งมายาก็ได้มาที่นี่ด้วย และตอนนี้ เอ เจ ก็ได้บอกให้เจมส์ส่งเขาให้กับตำรวจ แต่ว่าเจมส์นั้นก็อยากรู้ว่า เอ เจ ไปขโมยเงินของใครมา เอ เจ เลยยอมบอกไปว่าเขาขโมยเงินมาจากโป๊ป แต่มายาเธอก็คิดว่า เอ เจ โกหกนะครับ ก่อนที่ เอ เจ จะบอกทุกอย่างไปว่าโป๊ปมันไม่ใช่คนดี และเขาก็เป็นแฮกเกอร์ของโป๊ป และตอนนั้นอลอนโซก็ออกมาจากห้อง ซึ่งทุกคนก็ไม่รู้นะครับว่าอลอนโซอยู่บ้าน ซึ่งมายาก็บอกให้เขาทิ้งปืน ซึ่งเขาก็ยอม และตอนที่เบนกำลังวางปืน เอ เจ ก็ได้ทำกล่องตก จนทำให้เบนทำปืนลั่นไปโดนอลอนโซ แต่ก็โชคดีที่อลอนโซใส่เสื้อเกราะเอาไว้ และตอนนั้นมายาก็ถามอลอนโซไปว่าเจออะไรไหม ซึ่งอลอนโซก็ได้บอกว่าระเบิดนั้นมาจากยุโรปตะวันออก ซึ่งมันก็หายากมาก และตอนนี้พวกเขาก็พยายามจะแฮกข้อมูลของโป๊ป และคืนนี้ที่บ้านของโป๊ปก็จะมีปาร์ตี้กัน พวกเขาเลยจะใช้จังหวะนี้เพื่อเข้าไปเอาข้อมูลออกมา และที่ปาร์ตี้คืนนี้เบนก็ต้องปลอมตัวเป็นเจ้าชายเพื่อเข้าไปในงาน แต่ว่าการ์ดที่ตรวจนั้นก็ไม่เจอชื่อเขา พวกเขาเลยแกล้งทำเป็นต่อยกัน เพื่อรอให้ เอ เจ แฮกระบบได้ จนทำให้มีชื่อของพวกเขาโผล่ขึ้นมา จนสามารถเข้างานไปได้ ซึ่ง เอ เจ ก็บอกให้เจมส์และเบนเข้าไปที่บริเวณบ้าน และให้มายาเป็นคนเรียกร้องความสนใจให้ ซึ่งมายาก็ได้เดินไปชวนโป๊ปเต้นรำกัน ส่วนทางด้านเบนนั้นก็พยายามทำตัวให้กลมกลืนกับงานนะครับ พอทุกคน standby เรียบร้อย เอ เจ ก็บอกให้ขึ้นบันไดแรกไป แต่ว่าห้องเนี่ยมันก็ดันล็อก เอ เจ จึงบอกให้เขาเข้าไปที่ห้องน้ำแขก พอมีคนเดินขึ้นมา เจมส์ก็ตีเนียนว่าเขาเมาเพื่อไม่ให้แขกที่มาร่วมงานสงสัย ส่วนเบนเขาก็ได้มาที่ห้องน้ำก่อนที่ เอ เจ จะบอกให้เบนเปิดหน้าต่างออกและปีนข้างบ้านเข้าไป และตอนที่อยู่ระหว่างโคมไฟสองอัน ด้วยความที่เบนเป็นคนตัวเล็กเขาก็จับไม่ถึง เลยทำให้เบนตกลงมา แต่ด้วยความซวยเบนก็เจอกับจระเข้ด้านล่าง จนเขาต้องพยายามปีนหนีขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนทางด้านเจมส์ตอนนี้เขาก็ไม่ได้สนใจเบนเลย เพราะว่าเจมส์นั้นกำลังสนใจกับเนื้อแกะอยู่ ส่วนทางด้านมายาพอเต้นรำเสร็จเธอก็ไปดื่มกับโป๊ปต่อนะครับเพื่อดึงโป๊ปเอาไว้ ส่วนทางด้านเบนที่ขึ้นมาได้เขาก็ได้มาที่ห้องแต่ว่าในห้องนั้นมันก็มีสัญญาณเตือนซึ่ง เอ เจ เนี่ยก็ลืมบอกนะครับเนื่องจากเบนนั้นทำเสียงดังเลยทำให้สัญญาณเตือนดังขึ้นแต่เจมเนี่ยก็ได้มาช่วยดึงคนที่ขึ้นมาดูเอาไว้ก่อนที่เบนนั้นจะไปที่คอมและใส่รหัสเพื่อโจรกรรมข้อมูลทั้งหมดมาได้พอได้ข้อมูลมาแล้วเขาก็บอกกับมายาทันทีเธอเลยรีบดื่มและออกจากตรงนั้นทันทีแต่เมื่อทุกคนมารวมตัวกันโป๊ปก็ตามมาซึ่งโป๊ปก็ได้ชวนพวกเขาดื่มด้วยแต่พวกเขาก็ปฏิเสธและรีบเดินออกไปและโป๊ปที่รู้เรื่องเขาก็บ่นกับลูกน้องและให้ฆ่าพวกมันทั้งหมดทิ้งก่อนที่เขากำลังจะดูข้อมูลการขนส่งผิดกฎหมายของเขาและในการขนส่งนั้นก็มีสินค้าลับที่จะมาถึงพรุ่งนี้ด้วยและตอนนี้มายาก็ได้พูดถึงเรื่องผู้บัญชาการท่าเรือที่โดนยิงขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นเอเจกับเบนก็พูดมากเจมและมายาที่รำคาญเลยไล่ให้ทั้งสองคนลงจากรถไปและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีรถเข้ามาพวกเขาเลยรีบตามรถคันนั้นไปแต่พอพวกเขามาถึงและเปิดดูพวกเขากลับไม่เจออะไรเลยซึ่งมันก็ทำให้หัวหน้าของมายาโมโหมากและต่อว่าพวกเขาก่อนที่บุ๊กจะโทรมาหาเจมแต่ว่าบุ๊กก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วมันก็ทำให้เจมรู้ว่าเขาต้องพักงานและให้รีบกลับทันทีพวกเขาที่รู้ว่าโดนพักงานและต้องกลับแล้วพวกเขาก็ได้ไปดื่มย้อมใจกันและคิดกันว่าพวกเขาพลาดอะไรไปจนพวกเขานึกถึงชาวผู้บัญชาการท่าเรือคนใหม่เอเจเลยบอกว่ามันมีรายชื่อนี้ในรายงานจ่ายเงินในคอมโป๊ปจนตอนนี้พวกเขาได้เจอกับสิ่งที่เขาพลาดและในแผนการครั้งนี้เจมก็ได้ใส่กุญแจมือเบนเอาไว้ก่อนที่พวกเขาจะไปหาเรือและออกเรือไปกันตอนเช้าโดยที่ไม่มีเบนไปด้วยซึ่งเบนที่โดนใส่กุญแจมือเอาไว้ก็ได้มาที่บ้านของอลอนโซและให้อลอนโซช่วยถอดกุญแจมือให้ส่วนทางด้านเจมและเอเจตอนนี้ก็อยู่ท่าเรือแล้วแต่ว่าตอนนั้นเบนก็ได้ว่ายน้ำตามมาและตอนนี้เจมและมายาก็ได้มาเจอกับยาเสพติดของโป๊ปแต่ว่าตอนนั้นโป๊ปก็ได้ออกมาจนทำให้ทั้งสองคนโดนล้อมไปด้วยลูกน้องของโป๊ปและด้านเบนที่มาถึงเขาก็เจอกับเอเจเขาเลยถามหาเจมและมายาไปตัดไปที่โป๊ปโป๊ปก็ได้บอกว่าเขาทำสิ่งผิดกฎหมายหลายอย่างเต็มไปหมดซึ่งเบนที่เห็นทั้งสองคนโดนจับไว้เขาก็รีบไปขับรถและไปชนตู้คอนเทนเนอร์ให้มันตกลงมาซึ่งเบนก็ไม่รู้ว่าในนั้นมันมีน้ำมันอยู่จนทำให้ตู้ที่ตกลงมาเกิดการระเบิดขึ้นเจมและมายาเลยใช้จังหวะนั้นเพื่อหนีออกมาแต่จังหวะที่ขับรถเข้ามาเบนก็ถูกยิงนะครับก่อนที่เอเจนั้นจะเรียกร้องความสนใจให้และถูกจับไปซึ่งเจมและมายากับฝั่งโป๊ปก็ได้เปิดฉากยิงกระหน่ำใส่กันจนเละก่อนที่พวกเขาจะขับรถตามโป๊ปไปส่วนทางด้านเบนก็พยายามขับไปดักหน้าของโป๊ปเอาไว้พร้อมกับดันตู้คอนเทนเนอร์มาขวางหน้ารถของโป๊ปจนโป๊ปนั้นได้พุ่งชนเข้าอย่างจังก่อนที่เจมและมายาจะลงมาดูและเจอแค่เอเจเท่านั้นแต่ว่าตอนนั้นโป๊ปก็ได้อ้อมมาจากหลังรถแล้วบอกให้ทั้งสองคนทิ้งอาวุธลงก่อนที่โป๊ปจะจัดการยิงเจมทิ้งแต่ว่าตอนนั้นเบนก็ได้กระโดดมารับกระสุนแทนให้ ซึ่งเจมส์ได้เห็นแบบนั้นเขาก็จัดการยิงไปที่โป๊ปจนทำให้โป๊ปล้มลงและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เบนช่วยชีวิตเจมส์เอาไว้แต่ก็โชคดีที่เบนใส่เสื้อเกราะมาเลยทำให้เขาไม่ตายแต่ว่าโป๊ปที่โดนยิงไปนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาและยิงมาใส่เจมส์อีกครั้งแต่ว่าตอนนั้นเจมส์ก็ดึงเบนขึ้นมาเพื่อรับกระสุนแทนเขาอีกครั้งมายาได้เห็นแบบนั้นเลยจัดการยิงไปใส่โป๊ปจนตายและที่สถานีก็มาบอกกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยว่าเขานั้นจะกลับแล้วซึ่งก็เหลือเวลาแค่แปดชั่วโมงที่จะกลับแอตแลนตาซึ่งมายาเนี่ยก็มีรถให้ทั้งคู่เพื่อขับกลับไปแต่ว่าตอนนั้นเจมส์ก็ได้ชวนมายาไปงานแต่งของเบนด้วยและพอถึงวันแต่งงานของเบนเบนก็ได้มาขอบคุณคอลี่ที่จัดงานนี้ขึ้นมาซึ่งเธอก็บอกกับเบนว่าไม่ต้องบอกเธอหรอกและให้เบนนั้นสนุกกับงานวันนี้ก็พอซึ่งในงานวันนี้เอเจก็ได้มาด้วยนะครับและตอนนี้เบนก็ถามเจมส์ไปว่าเจมส์มีอะไรจะบอกเขาไหมซึ่งเจมส์นั้นก็ได้ดื่มเพื่อเบนและเขาก็ได้พูดซึ้งๆให้กับเบนอีกด้วยก่อนที่ทั้งสองนั้นจะได้ขึ้นเรือและซิ่งออกไปซึ่งเบนก็ขับเรือเร็วมากและไม่ดูทางอีกด้วยจนทำให้เขาชนเข้ากับเรือด้านหน้าอย่างจังจนทำให้เบนตกเรือซึ่งแขกที่มาร่วมงานก็ต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนทางด้านแองเจล่าเธอก็พยายามจะหยุดเรือแต่เธอก็ขับเรือไม่เป็นจนทำให้เบนนั้นถูกเรือลากไปเรื่อยๆก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดในหนังเรื่องนี้จะจบลงในเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Ride Along ภาคสอง โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดแปด คะแนน โดยหนังเรื่องนี้ก็มีภาคหนึ่งและภาคสองนะครับ และสำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยดูภาคหนึ่งก็อย่าลืมไปติดตามให้ครบด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ